สวัสดีครับ วันนี้ ZabTalon นะครับ อยู่ที่จังหวัด นครศรีธรรมราชนะครับ เราจะพามาชิมนี้นะครับผม คนในพื้นที่บอกว่าต้องมาชิมนี้ครับอร่อยครับโรตีป้าหนอมนะครับ เห็นว่าเป็นแฟรนไชส์อันนี้ตอนนี้เวลาเท่าไหร่นะ สองทุ่มครึ่งนะฮะ โรตีป้าหนอมเนี่ยสองทุ่มครึ่งดูคนนะครับ เยอะมาก นะอยู่ที่สีชนนะครับนี่โรตีป้าหนอมคนเยอะมากคนเยอะมาก โอ้โหดู มากินโรตีกันตอนนี้นะฮะ จะมีที่นั่งไหมอ่ะ โอ้โหดูเต็มเปี้ยเลย มีไหมมีไหม โอ้โห เดี๋ยวพามากินคนเยอะมาก นะฮะโรตีป้าหนอมนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับ เอาเหมือนจะมีหนึ่งที่ใช่ไหม มีไหมมีไหมอ๋อมีอยู่มีอยู่มีอยู่ โชคดีเรามีที่กินนะครับ นี่นี่ตรงนี้ทำโรตีนะครับโอ้ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าถ่ายได้นี่นะ เดี๋ยวผมพาดูนะโอ้โห เยอะแยะไปหมดเลยครับโรตีป้าหนอม คนเยอะจริงๆเดี๋ยวขออนุญาตไปดูข้างหน้านะครับ เดี๋ยวขอไปได้ไปดูข้างหน้า ผมก็จะว่าเขากินกันกับอะไรนะกินกับน้ำชาหรือไง นี่โอ้โหนี่ป้ายที่ทำให้ดูจอข้างหน้าเลยนะครับเนี่ยโรตี โรตีป้าหนอมสิชนนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตถ่ายนะครับพี่ครับ นี่โรตีป้าหนอมคนเยอะมาก ปกติที่นี่เขากินโรตีกับ กับน้ำชาเหรอพี่ใช่ไหม เออนี่เดี๋ยวดูดูพี่ครับ นี่ออเดอร์เพียบ อ่าดูนะครับดูนะครับ ร้านใหญ่โต๊ะเต็มนะครับเมื่อกี้เกือบไม่มีที่นั่งแล้ว นะ นี่ โอ้โหนี่คนทำคนเดียวเลยนะ โอ้นี่ฮะแต่ก็เตรียมนี่ของแกไว้นะเนี่ยหมูแป้ง แป้งนี่ก็หมักเองอะไรหมดเลยใช่ไหมนะ นี่อุ้ยน่ากินอ่ะ ร้านเปิดเนี่ยกี่โมงครับพี่ครับ สี่โมงเย็นแล้วปิดกี่โมงครับพี่ สี่ทุ่มนะอุ้ยเปิดไม่นานนี่พี่ เออสี่สี่โมงเย็นปิดสี่ทุ่มถ้ามาที่นี่ต้องกินต้องกินอะไรอะพี่ เมนูแนะนำครับพี่
ลูกค้าสั่งมากก็จะเป็นลาวา
ลาวา อ๋อโรตีลาวานะฮะถ้าใครมาที่นี่ลูกค้าสั่งเยอะก็จะเป็นโรตีลาวาครับผม ดูพี่แกกันเปิดตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงประมาณสี่ทุ่มนะครับ นะครับใครเข้ามาก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ นครศรีธรรมราชนะครับ อำเภอสิชลครับชื่อร้าน โรตีป้าหนอมนะครับคนเยอะมาก นะแล้วก็เมนูเด็ดทางนี้ก็พี่แกบอกว่า ส่วนใหญ่เขาจะสั่งโรตีลาวากัน นะครับ อ๋อนี่นี่น้องทำอะไรเนี่ยเรากำลังห่ออ๋อนั่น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 กำลังห่อกันเลย นะ สี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่มผมเชื่อว่า จริงๆสิชลก็ไม่ใช่อำเภออะไรใหญ่นะเพราะว่าอำเภอขนาดกลางๆเนาะแต่คนมากินร้านนี้เต็มเลยเพียบเลยเมื่อกี้เห็นมีรถตู้เข้ามาด้วยอะไรด้วยเยอะจริงๆคนในพื้นที่บอกว่าถ้ามาสิชลต้องมากินที่นี่ เมื่อกี้กินข้าวแล้วด้วยนะ เขากินโรตีอะไรพี่กินกับน้ำชากันเหรอใช่ไหม
กิน ชาเย็นชาร้อน
ชาเย็นชาร้อนอ๋อ
คนก็มาทานข้าว
อ๋ออ๋ออ๋อกินเป็นอาหารเย็นด้วยเลยเดียวก็ได้ อ๋อ อ๋อนู่นนู่นมันมีหม้ออะไรตรงนั้น อ๋อเป็นหม้อชาใช่ไหม เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ โอ้นี่อันนี้อันนี้คือโรตีสูตรอะไรเนี่ยมะพร้าวเหรอ มะพร้าวอ่อนนี่โรตีมะพร้าวอ่อน เมนูนี้คนสั่งเยอะไหมครับพี่ โรตีมะพร้าวอ่อนโอ้นี่ก็น่ากินนะ โอ้โห โอ้ คนเยอะจริงๆครับคนเยอะจริงๆคนเยอะจริงๆ โอ้ พี่สั่งกินบ่อยไหมครับ
กินประจำ ลูกกินโรตี
อ๋อลูกกินโรตีไข่ โอ้รสน่ารักเชียวแม่ กินโรตีไข่ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับนี่นี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้ โรตีป้าหนอมนะครับใครมาถึงสิชลถ้าไม่กินโรตีป้าหนอมนี่ถือว่ามาไม่ถึงนะ ต้องมาสิชลต้องกินโรตีป้าหนอมนะครับ ตอนเวลาอย่างนี้ครับเปิดสี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่มนะครับ
เป็นไงผักตบอย่างเดียว
โอ้โห อันนั้นเขาทำอะไรอ่ะเดี๋ยวดู อันนี้ทำอะไร น้ำชาเหรอพี่ ชาหรือโอเลี้ยง ชาร้อนอ๋อ เดี๋ยวโต๊ะผมก็คงจะสั่งแล้วล่ะ อ๋อมีชาร้อนนี่นี่ออเดอร์ออเดอร์ตามมาเลย นะครับ ดูคนนะฮะ เปิดสี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่ม นี่ขนาดสองทุ่มครึ่งแล้วนะคนยังเต็มอยู่เลยเมื่อกี้ผมเกือบมาไม่มีเกือบไม่มีโต๊ะนั่ง นะดูป้ายเลย อันนี้เขาเรียกว่าถนนอะไรฮะเนี่ยอ๋อเดี๋ยวนะ ถนนอะไรนะพี่ตรงนี้
ธนกิจครับ
พัฒนกิจนะพัฒนกิจ อ๋อนะครับในสิชลนะ จอดรถด้านหลังนะเนี่ยดูมีป้ายเลย โอ้พี่คนที่ทำโรตีแกก็ทำตลอดเลยนะครับผมยังไม่เห็นแกหยุดมือสักทีเลย ทำตลอดเลยฮะ โอ้นี่ไส้อะไรอะน้อง โอ้โหนั้นไส้ฝอยทองเหรอ อ๋อฝอยทองฝอยทองฝอยทอง เฮ้ยน่ากินอ่ะ โอ้โหแม่เจ้า เดี๋ยวต้องมากินแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตไปกินต่อก่อน อ้าวโอ้นี่มีมีไส้แฮมด้วย มีหน้าแฮมโอ้ทำหลายอย่างเลยเนาะ แต่น่ากินทั้งนั้นเลยครับ มีหน้าแฮมเมื่อกี้ผมเห็นมะพร้าวอ่อนนะครับ แต่เมื่อกี้อันนี้ฝอยทองใช่ไหม นี่นี่นี่คนนี้คนนี้จะเป็นคนประกอบอีกทีนึง อ่านี่คือคนปรุงคนปรุง คนนั้นก็จะเป็นคนตีและคนทอดใช่ไหมครับแล้วคนนี้ก็จะมีคนปรุงนี่อันนี้โรตีใส่ไข่เอ้ยมะพร้าวอ่อนป่ะ เออเมื่อกี้ใช่ไหมมะพร้าวอ่อนเมื่อกี้ใช่ไหม เออดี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 ใครอยากเข้ามาลองลิ้มชิมรสที่นี่นะครับ โรตีป้าหนอมนะครับอยู่ที่สีชนแห่งนี้นะครับมาได้เลยนะครับเปิดบริการตั้งแต่ สี่โมง เย็นถึงสี่ทุ่มนะครับ นะมาลองลิ้มชิมรสกันได้นะครับ โอ้ยเป็นตาสะออนเด้วันนี้ZabTalonมาไกลนิดนึงนะครับสีชนนครศรีธรรมราช นะแล้วก็นู่นนู่นกำลังมีชงชามีอะไรด้วยนะ โอ้ยน่ากินเดี๋ยวผมขออนุญาตไปกินของผมแล้วนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปกินผมละ เอาละ ไปก่อนแล้วครับ ให้เฮงๆรวยๆนะครับ โรตีป้าหนอมนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ